ที่ของเราตรงนั้นมันเป็นจุดอับนะแล้วก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ที่ว่าไปทำการค้าอันอื่นนะก็เลยนึกว่ามันเป็นเขาเป็นบังเกอร์อะไรที่ดีก็เลยคิดทำสนามยิงปืนอันนี้ก็ความคิดต้องยกผลประโยชน์ให้กับลูกชายคือคุณเจษฎา มีโครงการว่าจะทำเป็นสนามนานาชาติคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์เขาเข้ามาพอรู้ว่ามีสนามยิงปืนเขาบอกเออเอาเลยน้องเจตนะเดี๋ยวช่วยสนับสนุนให้เป็นที่เที่ยวของจังหวัดพังงาเลยแกบอกทำให้ดีเลยทำให้เป็นนานาชาติเลยสิงคโปร์มาเลเนี่ย เกิดมาทั้งชาติไม่มีโอกาสได้จับปืนที่นี่จะเป็นที่สอนอย่างดีคนที่มาสอนให้ก็เป็นมือปืนทีมชาติด้วยนะเป็นมือปืนสมัครเล่นของทีมชาติเนี่ย
วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งสนามก็เพื่อให้ประชาชนทั่วไปที่มีความรู้ความสามารถ ทางด้านของอาวุธปืน ได้มีการมาทดสอบ ฝึกสมาธิ หลายคนหลายท่านมีอาวุธปืนแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปใช้บริการที่ไหนเราก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของสถานที่เพื่อบริการให้กับ ประชาชนที่มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยถูกต้องตามกฎหมาย ตอนนี้สนามก็อยู่ในช่วงของการดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็มีประชาชนที่เขามีความสนใจจากปากต่อปากก็ได้มีการมา ใช้สนามกันอยู่เป็นประจำตอนเย็นทุกๆวันนะครับก็นับจากนี้ไปก็น่าจะไม่เกินสามเดือนเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงของเดือนพฤศจิกาเราก็มีโปรแกรมเรื่องของการจัดการแข่งขันด้วยเหมือนกัน เยาวชน เรานำเข้ามาฝึกให้ใช้อาวุธปืนแบบถูกต้อง เพราะว่าการที่เราใช้ปืน เรามีอาวุธปืน หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่ว่าเราจะนำความน่ากลัวของคำว่าอาวุธปืน มาเป็นเกมการกีฬา แล้วก็ฝึกให้คนมีสมาธิแล้วก็ใจเย็นมากขึ้น
มีใจรักที่จะต้องยิงอยากยิงปืนอันดับแรก อันดับสองก็มีความพร้อมในด้านการจะซื้อหาอาวุธปืนไหมเพราะว่ากีฬายิงปืนมัน เป็นกีฬาของคนมีตังค์ อ่ะพูดง่ายๆก็มาเหมือนเอามายิงลูกทิ้งกันเนี่ย อาวุธปืนหนึ่งกระบอก ก็ดูมือสองก็อยู่ประมาณห้าหกหมื่น ทีนี้อยู่ที่ว่าจะชอบปืนสั้นหรือปืนยาวอีกนะ ต้องให้ขั้นแรกก็ต้องลองมาที่สนามดูก่อนแล้วก็ลองมาดูก่อนว่าชอบแมกกาซีนหรือปืนลูกโม่หรือว่าปืนยาว หรือว่าปืนสั้นอันนี้ต้องมาลองมามาดูก่อนว่าใจชอบแบบไหนและอยากจะแข่งขันแบบไหนทักษะมันก็มามามาทีหลังนะฮะมันต้องอยู่มันอยู่ที่ว่าเราเข้ามายิงบ่อยๆมันก็มีทักษะอยู่ที่ว่ามีคนเทรนให้มี มีคนสอนให้อะไรอย่างเงี้ย ต้องศึกษาเรื่องกฎหมายอาวุธปืนก่อนสำคัญ หลังจากนั้นก็ค่อยๆให้รู้จักอาวุธปืนก่อนต่อไปก็สอนเกี่ยวกับเรื่องการจับการเล็งการจัดศูนย์การเหนี่ยวไกถ้าคนเป็นคนเข้าใจง่ายๆผมว่าไม่กี่ชั่วโมงก็เข้าใจ คนที่ไม่มีปืน หรือยังอยากจะซื้อปืนเนี่ยเข้ามาที่สนามได้ฮะยังหาค้นหาตัวเองไม่เจอนี่มาดูก่อนว่าชอบปืนแบบไหนขนาดไหนอะไรยังไง หรือว่ามีแล้วไม่มีไม่มีที่ยิงหรือไม่มีคนสอนจับก็ผิดผิดถูกถูกยิงก็ผิดผิดถูกถูกลองเข้ามาครับรับรองได้จับปืนถูกยิงปืนเป็น ทางสนามมีหลายรูปแบบครับมีมีทั้งปืนเล็กปืนใหญ่ปืนสั้นปืนยาวอยากได้ว่าอยากได้ปืนอะไรหรือว่ามาเทสก่อนทางสนามยินดีหาช่วยหาให้ ไม่ได้จัดหาแต่จะช่วยหาให้
สมาคมสนามยิงปืน สามร้อยหกสิบ องศาของเราเองก็ คิดที่จะนำเด็กนำเยาวชน มาฝึกการใช้อาวุธปืน เพื่ออนาคตต่อไปข้างหน้าเราอาจจะมีนักกีฬาทีมชาติ เป็นชาวจังหวัดพังงาก็เป็นไปได้เหมือนกันครับ